โอเคค่ะ ทุกคนคะ เราใช้วิธีการย่นเวลานะคะ ย่นเวลานะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยถ้าเกิดว่ากี้พูดตรงบริเวณจุดที่ รอยต่อนะคะของพระที่นั่งสรรเพชรมหาปราสาทกับสุริยะอมรินทร์ใช่ป่ะแล้วก็เดินเลาะๆมาเรื่อยๆจนถึงพระที่นั่งบรรยงรัตนาที่กี้กำลังยืนอยู่เนี่ยอันนี้กี้ยืนอยู่บนพระที่นั่งบรรยงรัตนาทุกคนเห็นไหม อ่า นะคะ เป็นการล่นย่นย่นระยะเวลาหน่อยนะคะ ทุกคนไม่งั้นนะ เผลอๆเนี่ย <laughs> ตั้งใจว่าจะแค่แบบประมาณเอ่อสามคลิปสั้นๆนะคะ แค่แบบ มาเดินให้หายคิดถึงวังหลวงนะคะ แต่กี้ก็ยังไม่มั่นใจว่าคลิปที่สามนี้เราจะพูดจบหรือเปล่านะคะ คือพยายามจะพูดให้กระชับกระชับในทุกๆจุดนะคะ เพราะว่า จริงๆแล้วในเขตของพระบรมมหาราชวังนะคะ วังหลวงอยุธยาเนี่ย คือถ้ามันจะพูดกันจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้งกันมาใช่ไหมคะ มันก็ต้องมีการเกริ่นกันยาวนานนะคะ เอาอีกแล้วฟ้าขึ้นอีกแล้ว โอ้ยแสเอ่อเวลาพูดลมหายใจมันไปโดนในตัวแว่นน่ะนะคะ ตอนแรกอะกี้เข้าใจว่า สงสัยมันเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วก็เลยอันอันก่อนหน้านี้เข้าใจว่ามันไม่ค่อยโอเค เลยทิ้งไปเสียดายจริงๆไม่ใช่นะคะ บางทีแบบด้วยความที่ตัวเนี้ยมันแบบมันโดนลมหายใจของเราอะนะคะ แล้วมันก็เป็นเป็นเป็นฝ้าๆไงประมาณนี้มันก็เป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าอากาศข้างนอกมันเย็นซะขนาดนี้นะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ยที่เราเดินผ่านมาเนี่ยมันจะต้องผ่านในส่วนของออพระพาตีมุก แต่ว่าบนพระพาตีมุกเนี่ย มีคนอยู่นะคะ พอมีคนอยู่เนี่ยเดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวกี้เอาแว่นออกก่อน <laughs> โอ้ยทุลักทุเลเหลือเกิน คือฝนมันตกอะค่ะทุกคนแว่นมันเป็นฝ้า แต่ที่สำคัญคือพอกี้มาอยู่ที่เนี่ยกี้ก็ไม่ต้องกลัวหรอกว่าใครจะมาอยู่ใกล้นะคะ เพราะว่าเราอยู่ในมุมสูงใช่ป่ะ กี้ก็จะเห็นหมดแหละว่าใครเดินมาใกล้แค่ไหนนะคะ แต่ตอนเนี้ยตรงบริเวณที่พระราชวังหลวงทางเนี้ยมีกี้ยืนอยู่คนเดียว นะคะ ไม่มีใครหรอก ถ้าเกิดเขาจะวิ่งเข้ามาหาเรานี่กี้จะเห็นระยะไกลมากนะคะ เราก็สามารถกระโดดข้ามกำแพงออกไปได้ <laughs> พูดเล่นพูดเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่พระกระโดดกำแพงแต่เป็นกี้กระโดดกำแพงแทนนะคะ คืออย่างนี้ค่ะทุกคน เมื่อกี้เราจะต้องผ่านในส่วนของพระพาตีมุกนะคะ แล้วเรื่องสำคัญคือมันมีคนอยู่บนนั้นอะกี้ก็เลยไม่ขึ้นไปดีกว่า ใครที่อยากรู้เรื่องราวของพระพาตีมุกใช่ป่ะไปย้อนย้อนดูนะคะ ก็มาหลายรอบแล้วเหมือนกัน แล้วก็ไอ้ตรงกองกองหินใหญ่ๆตรงนั้นทุกคนเห็นป่ะ นู่นนั่นน่ะไอ้กองหินใหญ่ๆทุกคนเห็นป่ะนั่นน่ะเห็นป่ะเห็นไหมคะที่มันอยู่ตรงตรงสุมทุมพุ่มไม้เห็นป่ะอันนั้นน่ะคือประปาหลวง ที่นั่นกี้ก็เคย เอ่อไปเดินดูละเอียดละเอียดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องไปย้อนย้อนดูเนาะสักประมาณเมื่อ เดือนก่อนนี่มั้งนะคะ เดือนก่อนประมาณนี้เดือนกว่าๆนะคะ ทีนี้ วันนี้นะคะกี้เห็นว่าฝนมันตกนะคะ เราก็เอ๊ะไปไหนดีว่านะคะ เพราะว่าเข้ามาในตัวเมืองนะ ก็คนหลอมแหลมหลอมแหลมมากเลย เสียดายเอ่อทั้งๆที่มันเป็นวันหยุดติดต่อกันสามวันใช่ป่ะ เสียดายนะคะ เพราะว่าจริงๆช่วงที่แบบคนเขาไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวกันใช่ป่ะ พอหยุดสามวันติดอย่างเงี้ย คนที่ทำงานประจำหรือว่าคนที่อยากจะพาครอบครัวออกมาเที่ยวในวันหยุดเนี่ย พอเจอฝนตกก็เลยอาจจะออกมาไม่ค่อยสะดวกนัก แล้วไม่แน่ใจว่าวันนี้มันจะตกทั้งวันแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็พ่อค้าแม่ขายก็เซ็งกันไปตามๆกัน แต่ก็พอขายได้นะ เห็นบางคนก็ถือร่มออกมาซื้อของซื้อของก็ก็พอได้อยู่ แต่เพียงแต่ว่าถ้ามันไม่ตกมันก็จะดีมาก แต่ว่าก็พูดไปก็เท่านั้นแหละค่ะ มันเป็นฤดูกาลของมันนะเนาะ <laughs> คือตอนนี้นะคะ ทุกคนเราเนี่ยศึกรอบด้านจริงๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควิด เศรษฐกิจ น้ำก็จะท่วม ท่วมหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะ แต่ภาวนาอย่าให้ท่วมแล้วกัน ขอให้เขาระบายได้ทันแล้วกันนะคะ แล้วก็เนี่ย สภาพดินฟ้าอากาศมันก็เป็นซะอย่างเงี้ยนะคะ มันก็ทำให้หลายคนต้องมีกำลังใจที่เข้มแข็งนะคะ เอาใจช่วยทุกคนนะคะ เอ่อ พระที่นั่งบรรยงรัตนาถค่ะ มันเป็น เอ่อ พระที่นั่งที่อยู่ในเขตพระราชฐานชั้นใน นะคะ ก็ ในความคิดของกี้แล้วก็เท่าที่กี้ดูจากข้อมูลต่างๆหนังสือต่างๆที่อ่านๆมาเนี่ยนะคะ กี้รู้สึกกี้กี้คิดว่ากี้ก็คงจะเชื่อว่ามันมันน่าจะสร้างในช่วงของสมัยพระนารายณ์อะนะคะ แต่ว่ามันจะมีข้อมูลบางอย่างที่บอกว่าน่าจะสร้างในสมัยพระเพทราชาอะไรประมาณอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีเหมือนแบบมีเอกสารหลักฐานมายืนยันกันนะคะ ว่าพระที่นั่งองค์เนี้ยมันจะคล้ายๆพระที่นั่ง ดุสิตสวรรค์ธัญมหาปราสาทหรือว่าสุทธาสวรรค์อะไรต่างๆนานาที่พระที่นารายณ์ราชนิเวศอะค่ะ มันเป็นนวัตกรรมการสร้างพระที่นั่งแบบสมัยใหม่นะคะ คือมันมีการแบบมีน้ำพุมีน้ำตกน้ำวนอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มีการต่อท่อภายในพระที่นั่งนะคะ ซึ่งวังนารายณ์มีครบเลยนะคะ จะมีแบบนี้ครบเลยนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยที่มันเจ๋งไปกว่านั้นคือด้านหลังอะค่ะทุกคนเห็นปะทุกคนเห็นปะกี้กี้ไม่เดินนะ เพราะว่ามันแฉะมากค่ะ เดี๋ยวกลัวจะจมลงไปในบ่อโคลนนะคะ อันนั้นน่ะมันเป็นข้างหลังอะมันจะเป็นลักษณะเหมือนเป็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 น เป็นตำหนักเล็กๆอยู่ด้านหลัง เขาบอกว่าข้างในมันมันเลี้ยงปลาด้วย แล้วก็มีห้องส่งน้ำของเอ่อพระนารายณ์อยู่ตรงนั้นด้วย จริงๆก็ไม่ใช่ของพระนารายณ์แล้วก็คงเป็นเป็นของพระมหากษัตริย์แหละนะคะ แล้วก็ไอ้สองฝั่งเนี่ย สมัยก่อนมันจะมีเป็นศาลายื่นลงไปในบ่อน้ำนะคะ แต่ปัจจุบันมันไม่มีละนะคะ แล้วทางด้านหน้าเนี่ยมันก็จะมีเป็น เป็นลักษณะเหมือนเป็นตำหนักเล็กๆอยู่ข้างหน้าอีกเหมือนกัน ตอนนี้ก็ไม่มีแล้วเหมือนกัน ประเด็นสำคัญคือตอนนี้พระที่นั่งบรรยงรัตนาถเนี่ยสิ่งที่เหลือเด่นๆเลยก็คือตัวพระที่นั่งหลักที่เป็นจตุรมุข สูงมากนะคะ สูงสูงนะคะ แล้วก็หลังคงหลังคามันก็ไปหมดแล้วเหลือแต่รากฐาน แต่สูงจริงนะคะที่เนี่ยสูงมากจริงๆนะคะ แล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยก็เหลือแต่รากฐานของตำหนักนะคะ มีร่องรอยของหินที่มันถูกน้ำชะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ มันก็เป็นการตอกย้ำว่าสมัยก่อนมันมีน้ำพุมีน้ำตกอะไรจริงๆอ่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็พระที่นั่งองค์นี้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านสวรรคตที่นี่นะคะ แล้วก็พระเจ้าอยู่หัวท้ายสระท่านก็ชอบมาตกปลาที่นี่อะไรประมาณอย่างนี้นะคะ พระเจ้าเสือท่านก็ชอบ แล้วก็เวลาฟังเทศน์ฟังธรรมอย่างเงี้ย พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศท่านก็มาฟังที่นี่เหมือนกันนะคะ อย่างที่บอกว่า เอ่อมีคุณลุงท่านหนึ่ง ที่แกดูแลโบราณสถานอยู่ที่นี่ค่ะน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของของที่นี่เขาอะนะคะที่เคยมีโอกาสได้คุยกับแกนะคะแกก็แกก็คุยเรื่องเก่าๆให้เราฟังอะนะแล้วแกก็บอกว่าหนูรู้ไหมลูกนะคะว่าตำหนักที่เนี่ยมีสามฤดูนะอย่างที่กี้พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปคลิปแรกๆอะนะคะที่เราเดินเข้ามาตอนแรกคือที่พระราชวังหลวงเนี่ยมีพระที่นั่งอยู่หลายๆองค์นะคะจักรวรรดิไพยนต์ เอ่อ รัชมังคลาภิเษกหรือปัจจุบันคือวิหารสมเด็จสันเพชรมหาปราสาทสุริยาตอมรินทร์แล้วก็บรรยงรัตนาถใช่ไหมคะนี่พระที่นั่งแล้วก็พระที่นั่งทรงปืนอยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็มีพระพาติมุกเบญจราชมหาปราสาทนี่ไม่มีละรากฐานหายไปหมดละนะคะ คือต่างๆนานาเนี่ยนะคะเขายกให้ ยกให้พระที่นั่งสามองค์เป็นพระที่นั่งประจำฤดูต่างๆอย่างที่กี้บอกไปที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือบรรยงรัตนาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระที่นั่งประจำฤดูฝนกี้ว่ามันก็สมเหตุสมผลนะ <laughs> กี้ว่าเออมันก็เหมาะดีนะประจำฤดูฝนน่ะ อาจจะอธิบายเป็นคำพูดได้ไม่ไม่ไม่ค่อยจะ เก่งมากนะคะคืออาจจะอธิบายไม่เก่งอะนะคะแต่ว่ากี้รู้สึกว่าเออมันก็เหมาะนะ แล้วก็ส่วนพระพาติมุกอันนั้นอะเขาบอกเป็นพระที่นั่งประจำฤดูร้อนใช่ป่ะ ก็เหมาะอีกนั่นแหละมันเหมือนศาลาไงใช่ไหมคนไทยเราชอบแบบอยู่แบบโล่งๆอะ แต่ว่าศาลาของพระมหากษัตริย์ใช่ไหมก็จะเป็นแนวๆเป็นพระที่นั่งฮารุฮาราหน่อยประมาณนั้นใช่ไหมคะส่วนวิหารสมเด็จหรือว่าราชมังคลาภิเษกเก่าเนี่ยเท่าที่กี้ดูจากรูปแบบสันนิษฐานที่เคยเห็นน่ะมันจะเป็นลักษณะเหมือนอาคารทึบมันเป็นแบบผนังมันจะทึบๆกว่าชาวบ้านเขาหน่อย คือพูดง่ายคือมันก็มีหน้าต่างมีประตูแหละแต่ว่า มันค่อนข้างจะดูทึบๆอ่ะมันเหมาะที่ลมอาจจะไม่ค่อยเข้ามากอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยบอกว่าเป็นตำหนักฤดูหนาวนะคะ แล้วก็ เอ่อมีโอกาสได้ดูเรื่องราวของ พระราชวังหลวงที่ไปสร้างที่กรุงเทพที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเขาบอกว่าตอนรัชกาลที่หนึ่งท่านไปสร้างพระราชวังหลวงที่กรุงเทพเนี่ยนะคะท่านน่ะก็คือเหมือนกับว่า ไปสร้างปราสาทสามสามหลังใหญ่ๆเหมือนคัดลอกไปจากที่อยุธยาเรานี่แหละไปสร้างที่กรุงเทพเหมือนกันประมาณนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะไป ดูเรื่องพวกนั้นกันต่อต่อเนื่องไปนะคะเพราะอย่างที่บอกว่า คือจริงๆถ้าอยากจะรู้อาณาจักรอื่น กี้ก็รู้สึกว่ากี้ควรจะศึกษาอยุธยาก่อนอะในฐานะที่เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมคะเรียนหนังสือมาก็เรียนเรื่องพวกนี้มาเหมือนกันแต่ตอนเด็กๆอาจจะแบบไม่ได้สนใจเยอะ คือสนใจเหมือนกันแต่ไม่รู้จะถามใครไงนึกภาพออกใช่ไหมเออแต่พอมาโตขึ้นมากๆเนี่ยเรามีศักยภาพพอที่เราจะไปในที่ต่างๆได้ข้อมูลก็หาได้มากขึ้นเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยเราเลยได้รู้ข้อมูลเพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วก็ศึกษาเรียนรู้ได้เพิ่มขึ้นถือว่าอยุธยาอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเนี่ย เป็นบทเรียนชั้นครูสำหรับกี้เลยนะคะ คือได้ลงพื้นที่จริงตลอดเลยสงสัยอะไรก็ลงมาดูสงสัยอะไรก็ลงมาดูนะคะเพราะว่า อาจจะได้เปรียบหน่อยที่ว่าบ้านใกล้แต่เราก็ไม่กล้าไปเทียบชั้นกับคนที่เขาทำคลิปมาก่อนหน้าเราหรอกนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ากี้ก็ไม่ได้คิดจะไปแข่งกับใครอยู่แล้วล่ะเอาเป็นว่าคนที่ติดตามกันน่ะอยากไปเที่ยวกับกี้ใช่ป่ะอยากไปเที่ยวสไตล์อย่างเงี้ยก็ติดตามกันเท่านั้นเองนะคะ <laughs> บางทีอาจจะมีแบบ พาไปแบบสมบุกสมบันบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องทำใจนะคะ เป็นอย่างนี้แหละนะคะ คือกี้เป็นประเภทอยากไปไปเลยอะนะคะ ไม่ค่อยมีการวางแผนมากมาย การวางแผนของกี้คือในเรื่องของเวลา แต่ถ้าวางแผนว่าจะไปตรงนู้นตรงนี้อะไรประมาณอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่นึกจะไปไปเลย เพราะเวลาเป็นสิ่งที่ไม่เคยคอยใครนะคะ มีคนถามว่าฝนตกอย่างเงี้ยทำไมถึงยังต้องทำตราบใดที่ยังแบบถือร่มแบบนี้ได้เนี่ย ออกมาทำเลยค่ะ เพราะกี้ก็ไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้กี้อาจจะตายไปแล้วก็ได้ ใช่ไหมคะ ชีวิตมันเป็นเรื่องไม่แน่นอน ตอนนี้เราเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เยอะแยะไปหมดทุกเรื่องเลย เกิดพรุ่งนี้ไม่ตื่นนะคะ แล้วตายไปเลยเงี้ย ก็จะไม่ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะว่าเราเราอยากจะทำพวกนี้อยู่แล้วอะดังนั้นก็ แค่นี้กี้ว่ามันธรรมดานะเออ ถ้าเกิดว่าฝนมันไม่ตกถึงขนาดว่ามรสุมเข้าถึงจะต้องถือร่มโค้กมาเงี้ย <laughs> อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากสำหรับหลาย ๆ ท่านที่แบบเป็นห่วงอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็เขาก็คงคิดนะว่าโอ้โหมึงบ้าปะเนี่ยฝนตกฟ้าร้องมึงก็ไม่หยุดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเป็นห่วงเราขอบคุณจริง ๆ แต่อย่างที่บอกว่า คือกี้ก็จะดูรู้แหละว่ามันไปได้หรือไปไม่ได้ ถ้ามันมันมันไม่ได้ก็จะไม่ฝืน หรือบางทีถ้าอากาศมันดีๆ ถ้าใจมันไม่อยากไปมันก็ไม่ไปอ่ะแค่นั้นเอง <laughs> เรื่องของเรื่องมันประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราใจเราพร้อมหรือเปล่าไงถ้าใจเราพร้อมเราก็ไปนะคะ แต่ขอบคุณมากนะคะ หลาย ๆ คนที่ คอยแบบเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลานะคะเขาคงกลัวกี้จะตายก่อนเวลาอันควรมั้งเดี๋ยวเกิดแก่ตายไปเงี้ยใช่ไหมก็เลยอดพาไปเที่ยวเลยนะ <laughs> อ่ะเห็นไหมเมาส์แตกสิบนาที โอเคค่ะทุกคน งั้นเดี๋ยวเราต่อกันในคลิปที่สี่แล้วกันนะคะ เดี๋ยวตอนที่สี่เนี่ยเราจะพูดกันในเรื่องของสาระบ้างนะคะ นะคะ ที่ผ่านมาสามตอนนี้เรา คือประปนในเรื่องของความรีแลกซ์นะคะกี้ไม่อยากให้เครียดไงช่วงนี้เราก็เครียดกันมามากแล้วนะคะไปเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวต่อคลิปที่สี่ค่ะ